วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีปะทะเวสต์แฮม เชลซีเปิดบ้านรับมือเวสต์แฮมในการแข่งขันคืนวันจันทร์นี้ สิงห์บลูเชลซีลงแข่งขันเป็นทีมแรกๆในช่วงสุดสัปดาห์มาหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้แต่สำหรับเกมถัดไปพวกเขาต้องรอจนถึงตี 3ของคืนวันจันทร์เพื่อรอเผชิญหน้ากับเวสต์แฮม เชลซีเริ่มต้นสัปดาห์โดยมีคะแนนห่างจากพื้นที่ยุโรป 2 แต้มแต่อาจตกไปรั้งอันดับที่ 10 ก่อนการคิกออฟในสนามแสมฟอร์ดบริดจ์ที่ไร้คนดูจะเริ่มขึ้น ระยะเวลา 6 วันนับตั้งแต่การปราชัยต่อวูฟถือเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้พักและเตรียมตัวการแข่งขันนานที่สุดในรอบหลายเดือนแน่นอนว่าหลังความพ่ายแพ้ 2 นัดนักเตะจำเป็นจะต้องได้รับการเบรกครั้งนี้ พวกเราไม่ต้องเดินทางไปแข่งขันไกลนักในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้เพราะ 6 ใน 7 นัดถัดไปจะเตะกันภายในเมืองหลวง เพื่อเป็นการลดความเหนื่อยล้าสะสมของขุมกำลังแฟรงค์แลมพาร์ดใช้งานนักเตะไปแล้ว 27 คนในฤดูกาลถือว่ามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเหนือกว่าลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันและเวสต์บรอมวิชทีมละ 2 คน สำหรับเดวิดมอยกุนซือทีมเยือนใช้นักเตะในขุมกำลังไป 21 คน ศึกดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ถือเป็นเกมสุดท้ายก่อนเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสและเชลซีก็มีสถิติที่น่าประทับใจในการแข่งขันก่อนช่วงเทศกาลและแพ้เพียง 2 นัดจาก 30 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยชนะ 19 เสมอ 9 2 เกมที่เราพลาดท่าเกิดขึ้นกับลีดเมื่อปี 1999 และกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว สถิติสำคัญในเกมนัดนี้ เชลซียังไม่แพ้กับคู่แข่งในการเล่นพรีเมียร์ลีกที่บ้าน 5 นัดหลังสุดโดย 4 แมตช์แรก เรายิงได้อย่างน้อย 3 ประตู ต่อไปเราจะไปฟังข่าวที่น่าสนใจของทัพสิงห์บลูเชลซีกันครับแฟรงค์แลมพาร์ดเฮดโค้ชของเชลซีคงจะพอใจเป็นพิเศษหากทีมของเขากลับมาคว้าชัยชนะได้ในคืนวันจันทร์นี้กับเวสต์แฮม เขาเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งแบบมืออาชีพกับขุนค้อนก่อนก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ สัปดาห์นี้เขามีเวลามากกว่าปกติในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับการเตรียมตัวทำศึกดาร์บี้แมตช์ตะวันตกและตะวันออก เจ้าตัวอาจทำการปรับเปลี่ยนทีมเพื่อ 3 คะแนนสำคัญหยุดยั้งผลงานที่ drop ลงไปของทีม ฮาคิมซิเยกซึ่งเล่นได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาก็ได้รับบาดเจ็บจากเกมที่พวกเราชนะลีดและต้องพักมาตั้งแต่ตอนนั้น แลมพาร์ดเผยว่า ทั้งซีเยกและคัลลัมฮัสสันโอดอยอาจฟิตกลับมาลงเล่นเกมคืนวันจันทร์นี้ได้ ปีกชาวโมร็อกโกก็มีความสำคัญกับทีมและสร้างโอกาสทองได้มากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นโดยเฉพาะการเปิดจากลูกตั้งเตะ เกมที่ผ่านมาซึ่งเราแพ้กับวูฟคริสเตียนพูลิซิชกลับมาลงสนามและเล่นได้อย่างโดดเด่นแต่ส่วนใหญ่เป็นจังหวะทางกราบขวามากกว่ากราบซ้าย สถิติของสิงห์บลูยังดูดีโดยพวกเรามีผลต่างประตูได้เสียตามที่คาดหวัง ดีที่สุดในลีกสูงสุดเคียงข้างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยจำนวนบวก 9 ประตู ตัวเลขนี้มาจากการนำโอกาสที่สร้างได้ไปหักลบกับโอกาสที่เปิดให้คู่แข่ง อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของเชลซีตกลงไปในการปราชัย2นัดที่ผ่านมา หลักๆอาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าโอกาสยิง 13 ครั้งในเกมกับวูฟเข้ากรอบเพียงแค่ 3 ครั้ง ส่วนในเกมกับเอเวอร์ตันเรายิงไป 10 ลูกและตรงกรอบแค่ 3 ลูก ย้อนกลับไปในการเจอกับลีดเรามีโอกาส 23 ครั้งเข้ากรอบ 11 ครั้งเป็นประตู 3 ลูก ส่วนในเกมกับเซบีย่าเรายิงได้ 14 ครั้งเข้ากรอบ 7 ครั้งได้มา 4 ประตู ในแมตช์กับนิวคาสเซิลเราได้ 2 ประตูจากการยิงเข้ากรอบ 3 ครั้งโดยมีโอกาสทั้งหมด 14 ครั้ง จากการพลิกกลับมาแพ้อย่างน่าผิดหวังในเกมกับวูฟสิ่งดังกล่าวอาจดูเหมือนว่าพวกเรามีปัญหาในการปิดเกมหลังขึ้นนำไปก่อน แต่มีแค่ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันและเซาท์แฮมป์ตันรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ขึ้นนำคู่แข่งมากกว่าเชลซีซึ่งยิงนำ10 ครั้ง ทางด้านขุนค้อนผู้มาเยือนฟอร์มแจ่มใช้ย่อย เดวิดมอยเฮดโค้ช ใช้แผงหลัง3และ4คนสลับกันในฤดูกาลนี้ เกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซเมื่อคืนวันพุธพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 คนที่ทำผลงานได้โดดเด่นในยามที่มิคาเอล อันโตนิโอไม่ได้ลงสนามก็คือจารอดโบเว่นอดีตปีกของฮัลซิตี้ส่วนโทมัสซูเชกที่เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยยิงไป2ประตูจาก3นัดหลังสุดซาอิสเบลามาดาวเตะที่ยืมมาจากเบรนท์ฟอร์ดอาจไม่ได้มีผลงานที่หวือหวานักในตำแหน่งหมายเลข10ด้านหลังเซบาสเตียนอัลแล่กองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์หลังเพิ่งยิงประตูตีเสมอสุดดราม่าใส่คริสตัลพาเลซโดยเกิดขึ้นหลังจากที่มานูเอล ลาซินีลุกจากมานั่งมาลงสนามและเบนราม่าขยับไปยืนริมเส้น เดวิดมอยทำได้ดีในการติวเข้มนักเตะขุนค้อนให้รักษาผลการแข่งขันโดยมีวลาดิเมียร์คูฟานเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาทำให้พวกเขาเล่นได้อย่างคล่องแคล่วในบริเวณริมเส้นเช่นเดียวกับส่วนสูงและการจัดระเบียบที่ยอดเยี่ยมของ2เซนเตอร์แบ็กทีมจากลอนดอนตะวันออกเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในจังหวะลูกตั้งเตะทั้งเกมรุกและเกมรับ อังเจโล ออกซ์บอนนาและซูเชคคือ2ตัวอันตราย ก็มีเพียงแค่เซาท์แฮมป์ตันที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากกว่าพวกเขา นอกจากนี้ 15% ในจำนวนการยิงของขุนค้อนเกิดขึ้นในพื้นที่6หลาซึ่งเป็นตัวเลขมากที่สุดในลีกสูงสุด พวกเขายิงชนเสาและคานรวมไป10ครั้งมากที่สุดเช่นกัน มีนักเตะแค่3คนในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่แอสซิสต์ได้มากกว่าอารอนแคสเวลแบ็กซ้ายของเวสต์แฮมซึ่งดูจะมีอาการบาดเจ็บจากนัดกลางสัปดาห์แต่ฝืนเล่นต่อไหว โดยตัวเขาอันโตนิโอ โบเว่นและฟาเบียน บันบูเอนาถูกคาดหมายว่าจะกลับมาลงสนามได้ในการแข่งขันที่เดอะบริดจ์ เกมดาร์บี้แมตช์อีกแล้วนี่จะเป็นแมตช์แรกในรอบ3นัดที่เชลซีจะต้องแข่งขันกับทีมจากเมืองหลวงภายใน5นัดถัดไป อาร์เซนอลเปิดบ้านรับสิงห์บลูในวันแกะกล่องวันของขวัญจากนั้นจะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ตะวันตกครั้งแรกของฤดูกาลที่บ้านฟูแล่มในวันศุกร์ที่15มกราคม เชลซีทำคะแนนได้มากที่สุดในตาราง ที่นับจากทีมจากลอนดอนเมื่อซีซั่นที่แล้ว และมีแต้มเฉลี่ยนำในฤดูกาลนี้เช่นกันด้านขุนค้อนป่าชัย4จาก5นัดหลังสุดในศึกดาร์บี้แมตช์นอกบ้านผลที่คาดเชลซีจะชนะเวสต์แฮม2-1